สรุปผลการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 การกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคเป็นกลไกการบริหารงานของรัฐบาลที่สำคัญประการหนึ่งในการแปลงนโยบายของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมและสนับสนุนส่งเสริมระบบบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการเพื่อให้การปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆของจังหวัดดำเนินการไปด้วยความคล่องตัวมีประสิทธิภาพและตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างทันท่วงที ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมารองนายกรัฐมนตรีทุกท่านได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายให้กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาครวมถึงการผลักดันนโยบายของรัฐบาลและให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด -19 และการเตรียมความพร้อมการป้องกันอุทกภัยในพื้นที่โดยพิจารณาอนุมัติจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นให้แก่หน่วยงานของรัฐในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกพื้นที่ในด้านต่างๆ รวมทั้งสิ้น 1,513 โครงการเป็นเงิน 1,804,160,901 บาท โดยแยกเป็นภายในกรอบวงเงินจำนวน 656 โครงการงบประมาณ 889,785,401 บาท กรณีเพิ่มเติมเขตตรวจราชการละ 20 ล้านบาท จำนวน 212 โครงการงบประมาณ 292,669,900 บาท และกรณีเกินวงเงินตามที่คณะกรรมการกำหนดรวมทั้งสิ้น 645 โครงการงบประมาณ 621,705,600 บาท สรุปได้ดังนี้ รองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ประธานคณะกรรมการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคเขตตรวจราชการที่ 1 7 13 และ 16 ได้ตรวจติดตามผลการดำเนินงานโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณและรับฟังผลการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในพื้นที่ พร้อมทั้งติดตามการบริหารจัดการน้ำ การพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่โครงการจัดหาน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภคเพื่อแก้ไขการขาดแคลนน้ำแก่ราษฎรและมอบสิทธิ์ในที่ดินทำกินให้แก่ตัวแทนวิสาหกิจชุมชนพร้อมทั้งเยี่ยมชมแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่พร้อมทั้งได้ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานในพื้นที่ด้านความมั่นคงชายแดนไทยซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้อนุมัติโครงการจำนวน 528 โครงการเป็นเงิน 480,465,000 บาทรองนายกรัฐมนตรี นายวิษณุเครืองาม โดยได้มอบนโยบายในการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคเขตตรวจราชการที่ 4 5 และ 18 รวมถึงการติดตามงานตามนโยบายของรัฐบาลการเตรียมความพร้อมการป้องกันอุทกภัยในพื้นที่การแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและแรงงานหลบหนีเข้าเมืองการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและการดำเนินการประมงอย่างยั่งยืนและได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วมพร้อมทั้งมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้อนุมัติโครงการจำนวน 108 โครงการเป็นเงิน 149,948,400 บาท ซึ่งได้บูรณาการความร่วมมือในการสนับสนุนงบประมาณ รวมกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และงบกลางในการดำเนินโครงการในพื้นที่ รวมงบประมาณในการสนับสนุนทั้งสิ้น 149,583,462 บาท รองนายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 3 11 และ 15 ติดตามงานตามนโยบายของรัฐบาลด้านสาธารณสุขการติดตามสถานการณ์โควิด -19 มาตรการควบคุมป้องกันโรคโควิด -19 ร่วมผลักดันการบริหารจัดการวัคซีนให้ทั่วถึงทุกจังหวัดและผลักดันนโยบายรัฐบาลกัญชาทางการแพทย์และกัญชาเสรีและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคการคมนาคมและติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างถนนสาธารณะ ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้อนุมัติโครงการจำนวน 305 โครงการเป็นเงิน 384,978,150 บาท รองนายกรัฐมนตรี นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 6 9 และ 14 ได้ติดตามงานตามนโยบายของรัฐบาลและติดตามความคืบหน้าในการช่วยเหลือประชาชนในโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวยางพาราปาล์มน้ำมันและสานต่อการดำเนินการงานของกองทุนฟื้นฟูช่วยเหลือเกษตรกร และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคการคมนาคมติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างถนนสาธารณะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่และได้สนับสนุนเครื่องแปลงขยะเศษอาหารโดยใช้จุลินทรีย์เพื่อส่งเสริมด้านทรัพยากรธรรมชาติที่ยั่งยืน ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้อนุมัติโครงการจำนวน 92 โครงการเป็นเงิน 368,254,900 บาท รองนายกรัฐมนตรี นายดอนปรมัตถ์วินัย ได้มอบหมายให้คณะทำงานกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 12 และ 17 ผลักดันการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่และรับทราบประเด็นปัญหาความต้องการของประชาชนพร้อมทั้งหาแนวร่วมการแก้ไขโดยการบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนและได้ให้ความสำคัญโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและรายได้โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลางด้านการฝึกทักษะการดำรงชีวิตสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุและอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและการคมนาคม ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้อนุมัติโครงการจำนวน 171 โครงการเป็นเงิน 136,366,351 บาท รองนายกรัฐมนตรี นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 2 8 และ 10 ตามประเด็นปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่และร่วมหารือการเตรียมความพร้อมของประเทศไทย เพื่อรองรับการเปิดให้บริการเส้นทางรถไฟสายสาธารณรัฐประชาชนจีน และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ และการให้โอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิตอาชีพ และสวัสดิการให้กับผู้ด้อยโอกาส และผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 และส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อฟื้นฟูความเป็นอยู่ของเกษตรกร ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้อนุมัติโครงการจำนวน 309 โครงการเป็นเงิน 284,148,100 บาท นอกจากนี้รองนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้คณะทำงานได้ตรวจติดตามปัญหาความเดือดร้อนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ต่างๆ การแก้ไขปัญหาสำคัญในแต่ละพื้นที่และปัญหาสำคัญของจังหวัดโดยรองนายกรัฐมนตรีมีส่วนร่วมเพื่อผลักดันให้บรรลุผลสำเร็จเกิดผลสัมฤทธิ์และความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน อีกทั้งเป็นการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างบริการขั้นพื้นฐานให้แก่ประชาชนเป็นสำคัญ